งานหนึ่งที่สำคัญมาก ที่นักการตลาดทุกคนจำเป็นที่จะต้องใส่ไว้ในปฏิทินของตัวเองเนี่ยก็คืองานวันนักการตลาดแห่งประเทศไทย หรือ Thailand Marketing Day นะครับ สมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยเนี่ยจัดทุกปีปีละแค่1วัน นักการตลาดเนี่ยจะวุ่นเท่าไหร่ก็ตาม ต้องสแปร์1วัน แล้วก็ปรากฏตัว ในงานนี้ เพื่อที่จะได้พูดคุยกับคนที่เป็นนักการตลาดด้วยกัน ได้เปิดโลกวิธีคิดใหม่ๆ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่พิเศษมาก เพราะว่ากรรมการทั้งกรรมการสมาคม กรรมการจัดงานเองเนี่ยเห็นตรงกันว่าเป็นปีที่เราไม่รู้มากที่สุด สมัยก่อนเราจะรู้ว่าลูกค้าน่าจะเป็นอย่างนั้น คู่แข่งน่าจะเป็นอย่างนี้ ธุรกิจนี้น่าจะมา อุตสาหกรรมนั้นน่าจะไป ปีนี้เป็นปีที่ไม่รู้ที่สุด หักปากกาเซียนที่สุด กูรูงงที่สุด ในปีที่กูรูงงที่สุด ยิ่งต้องมาเพื่อเปิดวิธีคิดร่วมกัน ใน Marketing The Unknown นะครับ คือเมื่อไม่รู้ทำไงดี วันนั้นเนี่ย session เพียบเลยนะครับ เรื่องราวต่างๆ แต่ว่าถ้าจะพูดให้เร็วๆ และต้องชวนท่านมาให้ได้เนี่ย session แรก เป็น session ที่เปิดสวย ก็คือถ้าจะพูดว่า Marketing The Unknown คนที่ทำธุรกิจแบบ Unknown ได้เก่งที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทย แล้วเติบโต แล้วใช้วิธีการคิดที่น่าสนใจมาก และทุกคนอยากฟังเนี่ย คือเฮียฮ้อ RS อยู่ยังไงตั้งแต่ Rose Sound Entertainment จนกลายเป็น Entertainmerce คุณนก CEO ที่ดูแลทั้งการีนาคือ e-sport ไปจนถึงเรื่องของ Shopee แพลตฟอร์ม Market ในเรื่องของการขาย จนทำเรื่องของ Shopee Express การขนส่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย คุณนกบริหารจัดการความแตกต่างเหล่านี้ยังไง สอง คนนี้จะมานั่งอยู่ในเวทีเดียวกัน เฮียฮ้อจะมาแบบเก๋า คุณนกจะมาแบบ modern แล้วเอามา merge กันตั้งแต่ session แรกของงานวันนั้น แล้วงานวันนั้นเนี่ยจะไล่เรื่อยไปอีกความรู้หลากหลายมากเลยนะครับ ไปจนจบสวยว่าเริ่มต้นสวยแล้วจบสวยมากๆ คำถามคือ คนที่เติบโตอย่างรวดเร็วจนประสบความสำเร็จ แล้วมาจากที่ไหนก็ไม่รู้แบบอันโนนเนี่ย อย่างยูนิคอร์นเมืองไทยเนี่ยไม่มียูนิคอร์นมาตั้งยาวนานนะครับ ยูนิคอร์นคือบริษัทที่เกิดใหม่ แล้วเติบโตอย่างรวดเร็วมีมูลค่ามากกว่า 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ประเทศไทยวันนี้เนี่ยน่าภูมิใจเรามียูนิคอร์น3ตัวแล้ว 1 คือ Ascent ภายใต้ True 2 คือ Flash Express 3 คือ Bitkub ยูนิคอร์น3ตัวจะขึ้นเวทีเดียวกันเป็นครั้งแรกของประเทศไทย เอาแค่ session แรกกับ session สุดท้ายเนี่ย ก็น่าตื่นตาตื่นใจแล้ว และยังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายในงาน Marketing The Unknown นะครับ Thailand Marketing Day ครับวันนักการตลาดแห่งประเทศไทย ท่านไม่มีเวลาไปที่ไหน อย่างน้อยงานวันนักการตลาดแห่งประเทศไทย ถ้าท่านเป็นนักการตลาดหรืออยู่ในแวดวงการตลาด ท่านพลาดไม่ได้นะครับ 2 มีนาคมนี้ครับ จะมาออนไลน์ก็ได้ จะมาออฟไลน์ก็ได้ เพียงแต่พลาดไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ แล้วมาเจอกันครับ